อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้นะครับครูซีนะครับจะมาสาธิตนะครับการทำ ทอดมันปลากระป๋องนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเราก็นำเนื้อปลานะครับเลือกเฉพาะเนื้อปลานะครับทุกคนนะครับเราก็เอาทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเนื้อปลานะครับเราก็เลือกเฉพาะที่เป็นเนื้อปลาจริงๆนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำในหม้อคอนโดนะครับทุกคน นะครับตอนนี้นะครับ เราก็เลือกมาให้หมดเลยนะครับที่เป็น ปลานะครับเอาเฉพาะที่เป็นเนื้อปลาจริงๆนะครับทุกคน นะครับเรามาดูนะครับว่ามันจะมีรสชาตินะครับเป็นยังไงนะครับทุกคนนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับก็ คิดเมนูไม่ออกนะครับมีปลากระป๋องนะครับเราก็ นำปลากระป๋องนะครับ มา adapt นะครับให้เป็นเมนูสุดพิเศษนะครับทุกคน นะครับนี่ครับเมนูง่ายๆนะครับทุกคนไม่ต้องยุ่งยากนะครับเราก็มา บี้นะครับมาขยี้ให้มัน เละเลยนะครับทุกคนให้มันละเอียดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเรานะครับก็จะใส่ วัตถุดิบนะครับอย่างอื่นต่อไปนะครับนั่นก็คือแป้งทอดกรอบนะครับทุกคนเราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ มาทำให้ส่วนผสมนะครับมันเข้ากันนะครับทุกคนเนี่ยนะครับวิธีการทำทอดมันปลานะครับมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปนะครับทุกคนเราทำไม่ง่ายนะครับทุกคนสามารถที่จะทำกันเองที่บ้านได้นะครับทุกคน วิธีการง่ายๆนะครับทุกคนเป็นเมนูที่ ทุกคนนะครับ มีอยู่ติดบ้านนะครับคือปลากระป๋องนะครับทุกคน นะครับปลากระป๋องนะครับถือว่าที่บ้านของทุกคนนะครับมีไว้นะครับฉะนั้นเรา คิดอะไรไม่ออกนะครับเราก็มาทำเมนูง่ายๆนะทุกคนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ตีไข่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ใน ถ้วยก่อนนะครับ มาป้องกันนะครับมันเน่านะครับทุกคนแต่ก็ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าไข่นะครับถ้าอยู่ในตู้เย็นนานๆนะครับมันก็จะเน่าได้นะครับทุกคนเราก็มาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ มาทำให้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้ากันนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ทำให้มัน เข้ากันแล้วนะครับเราก็จะใส่ พริกนะครับแกงนะทุกคน ใส่นะครับใครชอบเผ็ดมากนะครับก็ใส่เยอะๆไปเลยนะครับใครที่ชอบแบบไม่เผ็ดมากนะครับเราก็ เลือกตามใจเราชอบเลยนะทุกคนเราก็มาทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับทุกคน สำคัญมากๆเลยนะครับส่วนผสมนะครับมันต้องเข้ากันนะครับมันจะได้ถึงรสชาติของทอดมันจริงๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ ใบ นะครับใบมะกรูดนะครับแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับทุกคน เพื่อความหอมนะครับใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะครับทุกคนแล้วก็มาทำให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับทุกคนไม่ยุ่งยากนะครับทุกคน ลองทำดูนะครับทุกคน นะครับ ใครที่มีปลากระป๋องนะครับใกล้หมดอายุแล้วนะครับก็ รีบทำนะครับทุกคนไม่ยากเลยจริงๆนะครับยิ่งมี วัตถุดิบนะครับ ที่เลือกไม่ยากนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับเสริมนะครับในการทำให้ความร้อนนะครับรวดเร็วนะครับทำอาหารได้รวดเร็วคือเราใช้กระทะของแบรนด์โอลีกันเลยนะครับทุกคนนะ มันไม่ยุ่งยากมันไม่ติดกระทะแน่นอนนะครับทุกคน มันไม่ติดกระทะแน่นอนนะครับทุกคน นะครับเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะด้วยนะครับทุกคน ถึงแม้ว่า กระทะโอลีเนี่ย มันไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องใส่ด้วยนะครับทุกคน พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับเราก็มาเติมน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะครับทุกคนตะกี้คุยเยอะเกินนะครับไม่ได้บอกนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเป็นน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็ทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับทุกคน นี่คือเป็นการเพิ่มรสชาตินะครับทุกคน นะครับเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับทอดมันปลากระป๋องของเรานะครับทุกคน ระหว่างนี้นะครับก็เปิดเตาแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะอุ่นน้ำมันนะครับเราจะใส่น้ำมันเข้าไปนะครับทุกคน อย่างที่บอกว่านะครับถึงแม้ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการทอดนะครับเราก็ต้องใช้น้ำมันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับทุกคนนี่จะเห็นได้ว่ามันเข้ากันแล้วนะครับทุกคน มันเข้ากันแล้วนะครับทุกคน นะครับทอดมันปลากระป๋องของเรานะครับสีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงามมากเลยนะครับแต่เนื่องจากว่า กล้องของผมนะครับมันไม่ได้ มีแสงอะไรมากมายนะครับทุกคนทำให้ ไม่ค่อยได้เห็นชัดนะครับทุกคน นะครับวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับทุกคนไม่ยุ่งยากจริงๆนะครับ ไม่ยุ่งยากจริงๆนะครับเราก็ รอนะครับรอน้ำมันนะครับให้มันร้อนได้ที่จริงๆนะครับทำให้มันร้อนได้ที่จริงๆนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับ เนื่องจากว่าปลากระป๋องของเรานะครับเป็นปลาที่สุกแล้วนะครับฉะนั้นนะครับเวลาเราทอดเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ ได้นะครับทุกคน นี่นะครับใครที่อยากจะลองทำนะครับ ก็สามารถ ไปทำได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีเครื่องครัวนะครับ คอนโดนะครับของแบรนด์ออลีนะครับ ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกคน นะครับ เดี๋ยวผมมีโปรดีๆนะครับ ทุกคนเพียงแค่ทุกคนนะครับที่สนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับทุกคน นะครับ เมื่อน้ำมันนะครับ ร้อนแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ เอาทอดมันของเรานะครับ ไปลงใน กระทะนะครับ ของเราเลยนะครับทุกคน นะครับ แต่ว่าน้ำมันต้องร้อนจริงๆนะครับ ทุกคนนี่ชิ้นแรกเข้าไปครับได้ที่แล้ว นะครับเราก็ใส่ลงไป เรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ เราต้องดูไฟดีๆนะครับ ทุกคนอย่าให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ เราก็ต้องดูดีๆนะครับเนี่ยระหว่างที่ผมทำอยู่นะครับ มันเกิดความร้อนแบบไหม้แล้วนะครับ ทุกคนเราก็ต้องยกขึ้นมา